เนี่ยเหรอ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ใช่ไหม ทำไมมันดูใหญ่มโหฬารจัง หืม น่าเอาไว้สู้กับเขมรมั่ง <laughs> เออ คือเนี่ย มันมีทั้งหมด มันมีทั้งหมด สี่สิบ ช่องยิงนะ เนี่ย หนึ่งบล็อกเนี่ย มันมีทั้งหมดถึง แปด ไม่ใช่แปดดิ เอ่อ สี่ครับ โทษทีครับผม เนี่ย แล้วก็การออกแบบเนี่ย มันคล้ายกับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของโซเวียตมากกว่าหรือเปล่าเนี่ย นี่ อันนี้ธงชาติไทย อันนี้ ดอกเดซี่เหรอ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวไปว่ากันอีกที แอล พี อืม แอล พี แปลว่าเสือดาวนะฮะ <laughs> ไอ้บ้า ล้อ ก็ใช้ได้นะเนาะ ข้างหลังก็มีท่อไอเสียด้วย มีไฟ ขับเคลื่อนด้วยล้อยางนะครับ อืม มันสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์เล็กๆนะครับ มันจะบ้าเหรอ นี่ผมใช้สร้างเวลา ใช้เวลาสร้างเนี่ยก็นานอยู่นะครับผม อันนี้ไม่ได้ก๊อกของใครนะครับ สร้างด้วยมือล้วนๆนะฮะ มีใครสนใจไหม <laughs> เออ ไง รถคันนี้ใหญ่เลยไหมล่ะ หืม ใหญ่จริงๆนะครับ นี่ไฟหน้าครับผม นี้ไฟหน้าเนาะ ไฟหลังก็มีครับ อืม ก็ถามว่า อ้าว แล้วทำไมไม่ทำ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ล่ะ คำตอบก็คือที่ได้มาก็คือมันยากนะฮะ อืม รุ่นนี้เอาไว้สู้กับเขมร <laughs> เออ เห็นแล้วเครียดเหลือเกินนะครับ ดีไหม ดูรูปร่างก็มันไม่ต่างจากรุ่นอื่นนะ เออ สนใจไหม <laughs> โอเค ผมว่ามันก็พอรีวิวแค่นี้แล้วกันเนาะ เออ จบครับ นี่คือเกม Mini World นะ ไม่ใช่ Minecraft นะครับ โอเค จบ <laughs>